คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดห้วยขวางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจราคาน้ำตาลแล้วก็ตัวน้ำตาลนะคะ ว่าตอนนี้ยังมีปริมาณเพียงพอต่อการจำหน่ายหรือเปล่า หลังจากที่ครม.ให้ปรับขึ้นน้ำตาล สอง บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าตอนนี้น้ำตาลสต็อกเพียงพอแล้วก็ไม่ขาดด้วย มันไม่ขาดจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะตามกันเข้าไปดูในตลาดค่ะ คืออันนี้คือกล่องน้ำตาล ตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลย มีอยู่แค่นี้เนี่ยมีอยู่ถุง มียาตุนไม่มีขายหรอก มีมีแต่ร้านใหญ่ๆที่เขาอาจจะตุนเอาไว้
รอ ไม่มีขาดน้ำตาลขาดมานานแค่ไหนแล้วคะ
เริ่มตั้งแต่ประกาศวันแรกก็ขาดเลยอ่ะเรานี่ซื้อมาขายวันต่อวันแต่ก่อนเนี่ยนะ
จ้ะ
พอเขาประกาศตุนวันต่อมาก็อด เพราะพวกเราตุนไม่ได้นี่ไม่มีเวลาที่จะตุนไม่มีกำลังที่จะไปตุนกับเขา
คือคือต่อให้เขามีเขาก็ไม่ขาย ไว้สำหรับให้ขาประจำจริงๆซึ่งปกติเขามีให้ แพงเขาก็มีให้ แต่พอรัฐบาลกำหนดอย่างนี้ว่าต้องราคายี่สิบห้า เขาก็ไม่เอาเขาไม่มี
เลยไม่มีเลย
ก็พอไม่มี เขาก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้เขาก็ไม่ซื้อของ อย่างขนมหวานนี่ตอนนี้ผมว่าต้องหยุดกันหลายเจ้าแล้วเพราะหาน้ำตาลไม่ได้
ในส่วนของห้างค้าปลีกเองยืนยันนะคะว่ามีการสต็อกน้ำตาลไว้อย่างเพียงพอ
ก็ใส่ว่า
แต่ขอจำกัดการซื้อครอบครัวหนึ่งไม่เกิน สาม ถุงค่ะ
ของกลุ่ม ที อี ซี เองนะ และลำดีก็มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของกลุ่ม ที อี ซี เองที่มีโรงงานน้ำตาลของเราเองด้วยเนี่ยก็ช่วยสนับสนุนในเรื่องของสต็อกน้ำตาลให้เราอย่างดีนะครับ